สวัสดีครับ พวกเรา
พวกเรา อะไรได้เลย
<laughs>
วันนี้เราไป วอเวกันนะ
เดี๋ยวก่อนเราต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยน้องเดลอ่ะจะอยู่กับป๊าแค่2 คนทั้งวัน ใช่ไหมนี่คือย้ำเลยนะครับว่าทั้งวันวันนี้จะไปทำอะไรกันบ้าง 1เราไปกินข้าวกลางวันกันตอนนี้ 2เราต้องไปซื้อครีมให้น้องเดลกับสบู่ของน้องเดล 3เราต้องไปซื้อก๊อกน้ำ 4เราจะพาน้องเดลไปที่ไหน
วอเว
ป๊ากับน้องเดลจะไปเล่นกันที่โยโย่แลนด์นะครับส่วนอีกอันนึงก็คือป๊าก็จะไปแวะซื้ออุปกรณ์บาบาบาของป๊าด้วย วันนี้จะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน
มีตัวตา ว้า
เย
ว
้ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงห้างแล้วเพราะว่าร้านข้าวร้านประจำเราคนเยอะมากตอนนี้มันตอนเที่ยง ใช่ไหมลูก เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวกันที่ ร้านในฟู้ดแลนด์ อิ่มยัง
เอียตาเอาไปที่ปิดตูตา
ขี่ปิกาจูก่อน
นี่
โอเคโอเคป้าดูตังก่อน
5 นาที
ครับ อย่าเพิ่งนะรอป้าด้วยนะ เอาไป ไปโอ้โห ป๊าไม่เคยขี่มาก่อนเลยเพราะว่า กลัวว่ามันจะรับน้ำหนักกับป๊าไม่ไหว
เพราะว่านั้นน่ะดูไหล
ใช่ดิเดียวตัวนิดเดียวเองอ่ะ แล้วหมดแล้วไปเร็ว ถึงร้านพอดีเลย มาคืนพี่เขา
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายไปก่อนบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวไปต่อแล้ว หนุกไหม หนุกไหมครับ
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายปิกาจูหน่อยไว้มาขี่ใหม่
ตาหน้าโดติโต
โอ้ครั้งหน้าจะมาขี่ตัวอื่นป่างั้นครั้งนี้ไปก่อนแล้วมีธุระต้องไปต่อ ไป ตอนนี้เราก็ เล่นกันเสร็จกดตังเสร็จกินข้าวเสร็จต่อไปเราจะไปซื้อสลีนนะครับผมก็คือยูสลีนคืออะไรคือยา ครีมโลชั่นของน้องเดลแล้วก็ สบู่อาบน้ำของน้องเดลนะครับผมไป ลุยกันเลย ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ที่โรงพยาบาลบางประกอบ9ครับผม ตรงถนนพระราม2เราจะไปซื้อยูซลีนให้น้องเดลกันเพราะว่ายูซลีนของน้องเดลนี่จะมีขายตาม โรงพยาบาลเท่านั้นนะครับผมป้ายเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ลำบากนิดนึงนะ
โอเมก้า
อะไรนะครับผู้
ตัวไดโอเมก้า
เป็นแบบโอเมก้าอะไรนะครับ
แบบมือตู้
มั่วแล้วถึงชั้น9แล้วไป ไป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  คืออันนี้นะครับผมที่น้องเดลต้องใช้
อันไหน
อันไหนลูกอันนี้ไง นี่
นี่
แล้วก็อันนั้นแหละใช่ไปซื้อกัน ได้แล้วครับผมนี่ นานๆมาซื้อทีก็เอาเยอะๆไปเลย เดี๋ยวไปไหนต่อ โยโย่
แว
แย่ ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วครับ
โอเวอร์แว
ไปเราอยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับผม เรากำลังจะไป ไหน ไปกำลังไปไหน
ไปเว่
เล่นอะไรน้องเดล
แต่ใจโต้จ๋า
เล่นสไลเดอร์เหรอเฮ้ยแต่ชั้นนี้มันมีอุปกรณ์กล้องเหรอป๊าแวะก่อนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอน้องเดลบอกว่าต้องให้น้องเดลไปเล่นก่อนน้องเดลอยากเล่นมาก ป๊าคงจะอดแวะแน่นอน ไปลุย
ตัว
ถึงแล้ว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 โยโย่ ตอนนี้เราก็
ไป
ถึงทางรถไฟกันแล้ว
โตนะ
อะไรนะ
ระวังรถไฟโตนะ
น้องเดลบอกว่าเดี๋ยวโดนรถไฟชนนะ ได้มาแล้วเหรอ ป๊าป๊าก็ได้มาแล้วเหมือนกัน นี่ไปเล่นอะไรก่อนครับ
ว่าจ้ะ
นำไปเลย อันดับแรกที่น้องเดลจะเล่นนะครับคืออะไรนะ
ว่า
คืออะไรนะรถรางรถรางออกมาเล่นไม่ได้ ไม่น่าซื้อบัตรมันเลย รถรางคืออันนี้ครับ นี่ นี่แหละคือรถรางของน้องเดล และอันนี้ใช่ไหมเข้าไปเลยเข้าไปเลยเอารถมาฝากป๋าก่อน ไป เอาแล้วน้องเดลเลือกแล้วครับน้องเดลเลือกสีชมพูเหมือนเดิม เดลพร้อมยัง สนุกไหม
อนุสาวเลยจะแวะนี้
ไป
นี่รถฟ้าด้วย
รถบัมเล่นไม่ได้อายุไม่ถึง
ไปเลยดูเฉยๆ
ดูเฉยๆโอเคดูรถบัม โอเคดูแล้วไป เราทำไงดีตอนนี้เราค้างอยู่ข้างบน เราค้างอยู่บนชิงช้าสวรรค์ช่วยด้วยช่วยด้วย ป๊าป๊าต้องนั่งตรงกลางครับเพราะว่าถ้าเกิดป๊านั่งริมก็จะโยกเยกอย่างนี้โยกเยกโยกเยกโยกเยก กลัวไหม
เอาจ้ะ
ตอนนี้น้องเดลหมดแรงนะครับพักเติมพลังก่อน ดู น้องเดลทำอะไรอยู่ครับ
เบาๆ
พักเหนื่อย แล้วคิดถึงแม่แม่ยังเนี่ย
ไม่ถึงยัง
คิดถึงนิดนึง เล่นรถรางมากี่รอบแล้ววันนี้
อร่อย
โอ้โห นะครับตอนนี้เราสองคนก็กลับบ้านแล้วนะ คิดถึงแม่แม่ใช่ไหม น้องเดลกินไอติมกี่แท่งแล้วบ๊ายบายพี่หน่อยบ๊ายบายพี่หน่อย ไป ป๊าป๊าแอบไป สั่งจ่ายตังค์ซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับกล้องของป๊าไว้แล้ว เราจะไปเอาแล้วเราก็จะ กลับบ้านกัน ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวคิดถึง ใคร
แม่
เหรอคิดถึงมากไหม
ไอ้ตัว
คิดถึงเยอะแล้วด้วยโอ้โห ไปดูกันเลยว่าป๊าซื้ออะไรเกี่ยวกับกล้องนี่แหละ <laughs> ใช่ไหม ซื้ออะไรป๊าซื้ออะไรบอกสิ ตู้อะไร
ดูตัดดู
โอ้ยตู้กันชื้นเหรอ ใช่เหรอ โอ้จริงๆเหรอป๊าจะมาซื้อขา ที่ไว้ถือกล้องเนี่ยใช้มือถืออยู่แบบ ต้องจับที่ตัวกล้องแบบมันลำบากมากอ่ะ มันจะเห็นแบบมือป๊าถือใช่ไหม แต่ว่าตัวที่มีที่ร้านเขามีมันรับน้ำหนักกล้องไม่ไหว ก็เลยอด <laughs> ไปดูกันนะป๊าซื้ออะไร
นี่วัดด้วยนะ
อะไรนะซื้ออันนี้เหรอหาบัตรให้พี่เขาก่อน นี่จริงๆอ่ะจะมาซื้ออันนี้ นี่ อันนี้ แต่ว่ามันรับน้ำหนักกล้องไม่ได้ ก็เลยอะไรนะ
ออกเลย
อดเลยเหรอ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ โดยภารกิจที่เราต้องทำวันนี้เราไม่ได้ทำสองอย่าง นั่นก็คือ
อะไร
ซื้ออะไร ซื้อก๊อกน้ำใหม่นะครับผมเราไม่ได้ทำส่วนอีกหนึ่งภารกิจนั่นก็คือ
ไม่รู้
ไม่รู้
รู้จะมีอะไร
ซื้อไปแล้วครับ อีกภารกิจหนึ่งก็คืออะไรฟ้าลืมแล้ว
ปากได้เลย
ก็คือการไปเซ็นทรัลเพื่อไปเอาเสื้อที่ปักไว้แถวเซ็นทรัลนะครับผมลืมสองอย่าง ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหน้าเราไปเอามาใหม่ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว บุยบุยเดี๋ยว
ป๊าป๊ามีตัวตัวปุ้ย